กล่อง PSI OKX OK ที่จอดับ จะนำมาอัปโหลดผ่านคอมพิวเตอร์ทำยังไง เดี๋ยวตามมาดูเลย สวัสดีครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปตอนนี้เป็น EP ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ จะมาแนะนำการอัปโหลดผ่านคอมของกล่อง PSI ที่จอดับไปนะครับ รุ่น เอส ดี OK OKX SX นะครับ จะแนะนำเฉพาะช่างเท่านั้นนะครับ ใช้งานได้ชั่วคราวนะครับ ไม่ได้ใช้งานได้ตลอดไปครับผม ทางที่ดีควรจะซื้อกล่องใหม่ดีกว่านะครับ หรือว่าเครื่องเก่ามากก็ไม่ควรนำมาอัปเดตนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในการอัปโหลดนะครับ ก็จะมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ Windows สิบ นะครับ ตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้ แล้วก็ตัวสำคัญเลยก็จะเป็นสายแปลง ยู เอส บี to Serial Port นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ช่างบางคนอาจจะมีรุ่นอื่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนขั้วด้านนี้ผมก็จะเรียงไว้ตามนี้นะครับ ก็จะมีเขียวขาวดำนะครับ เรียงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแนะนำการเสียบไว้ก็เลยก็ได้นะครับ ที่ด้านหลังกล่อง OKX นะครับ ก็จะนำสายสีเขียวนะครับ ชิดทางด้าน lnb นะครับขั้วนี้นะครับ สีเขียวขาวดำนะครับ เสียบชิดด้านซ้ายมือนะครับผม ส่วนปลั๊กไฟอย่าเพิ่งเสียบนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนปลายด้าน ยู เอส บี นะครับ ก็ไปเสียบไว้ที่พอร์ต ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ หรือว่าโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ ก็จะเสียบไว้เลยนะครับ ต่อมามาดูซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ก็ค้นหาที่ Google ได้เลยนะครับ อันนี้ผมโหลดมาจากของค่าย ideasat นะครับ ก็จะอยู่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม อยู่หน้านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง ideasat ด้วยนะครับ ที่เราจะโหลดมาก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่ใช้กับรุ่น OKX ผมจะโหลดไฟล์นี้มานะครับ กดเข้าไปโหลดนะครับ แล้วก็ไฟล์สำหรับโปรแกรมอัปเกรดนะครับ ผมก็จะโหลดตัวนี้กับตัวนี้สองอันมานะครับ มาไว้ที่คอมเรานะครับผม ผมก็โหลดเสร็จแล้วผมก็จะแตกไฟล์ก็จะมาวางไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนี่นะครับ สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมโหลด ตัวนี้เป็น Firmware นะครับ ตัวที่ใช้ได้ก็จะเป็นดูชื่อให้ดีนะครับ ก็จะเป็นไฟล์นี้เท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น OKX นะครับ ส่วนบางท่านอาจจะหาไฟล์ของ thaisat มาใส่ก็ได้นะครับ ถ้ามันตรงกับของ OKX นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับผม แต่ในที่นี้จะแนะนำของ ideasat ครับ หลังจากที่เราเสียบ ยู เอส บี เข้าไปที่ตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็พอร์ต Serial Port เข้าไปกับหลังกล่อง OKX เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเปิดไฟล์อัปโหลดเลยนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ เอส ที บี Upgrade นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ หน้าตาตัวโปรแกรมอัปเดตก็จะเป็น เอส ที บี Upgrader เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะมี bin file ก็คือเราต้องเอาไฟล์ที่เราจะ Firmware ที่เราจะมาอัปเกรดนะครับ มาวางตรงนี้ครับ โดยกด browse เข้าไปนะครับ เลือกมานะครับ Serial Port จะเป็นพอร์ตสามนะครับสำหรับคอมของผมนะครับ ของท่านอื่นอาจจะเป็นคอมอื่นนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราเสียบเข้าไปนะครับ ส่วน Operate Mode ให้เป็นอัปเกรดนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นอ่ามันสามารถเปลี่ยนที่มันสามารถเปลี่ยนเป็น Data Dump ได้นะครับ ก็คือดึงข้อมูลเข้ามาเก็บไว้แล้วก็เอาไปอัพอีกเครื่องหนึ่งได้นะครับผม แต่นี้จะแนะนำเฉพาะอัปเกรดนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำ Firmware มาวางตรงนี้นะครับ ของผมอยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ ก็เข้าไปที่เดสก์ท็อปเลยครับ ก็ไปไล่ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นไฟล์นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองพันสิบหก นะครับ ใช้ไฟล์นี้นะครับ ชื่อไฟล์ตามนี้เลยครับผม กด Open ครับ นี่ก็ Firmware ไฟล์ก็มาวางไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นอัปเกรดครับผม หลังจากนั้นก็กด next ครับผม พอกด next เสร็จก็เสียบปลั๊กกล่องเข้าไปนะครับ กด next แล้วก็เสียบปลั๊กกล่องนะครับ ถ้าเจอแล้วมันก็จะเริ่มนะครับ Downloading นะครับ รอให้ครบตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วกด next อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ burn ครับผม กดเข้าไป ช่วงนี้อย่าทำปลั๊กหลุดนะครับ เสร็จแล้วก็กด finish เลยนะครับ เพราะว่าเราอัพอันเดียวนะครับ ถ้าเราจะอัพหลายตัวกด next นะครับ แล้วก็เอาเครื่องอื่นมาต่อสามารถอัพต่อไปได้เลยนะครับ กรณีนี้ผมจะ finish นะครับ ก็คือจบขั้นตอนครับ หลังจากนั้นก็ถอดปลั๊กของกล้องออกได้แล้วนะครับ แล้วก็นำไปต่อกับจานดาวเทียม แล้วก็ทำการเปลี่ยนค่า โอ ที เอ ใหม่ให้ตรงนะครับ ก็จะสามารถรับชมได้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปเลยครับ การ manual โอ ที เอ ของกล่อง PSI แต่ Firmware IDEASAT นะครับ กดเมนูเข้าไปเลยนะครับ เมนูปุ่มนี้นะครับ แล้วก็กดไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ให้มาตรงตั้งค่าระบบนะครับ เลื่อนลงครับ กดโอเคตรง การตั้งค่า โอ ที เอ นะครับ ความถี่ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็นกดโอเคเข้าไปนะครับ เป็น สามแปดแปดศูนย์ นะครับ ความถี่ โอ ที เอ ระบบ C band ของกล่อง ideasat นะครับ จะเป็นค่า สามแปดแปดศูนย์ นะครับ สามแปดแปดศูนย์ ครับผม แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วกดกดเลื่อนลงนะครับ Simulate ถูกต้องแล้วนะครับ โอ ที เอ พี ดี ก็ถูกแล้วนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับพวกนี้ ส่วนขั้วให้เป็นแนวนอนนะครับ กดกดซ้ายขวาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ครบหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กดเมนูออกนะครับ จะบันทึกด้วยนะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดเมนู กดออกให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ถอดปลั๊กเสียบใหม่นะครับ เดี๋ยวกล่องก็จะทำการ ตรวจสอบนะครับ แล้วก็จะอัพ โหลดเวอร์ชันล่าสุดเข้าไปนะครับ อันนี้เครื่องเจอแล้วนะครับ ก็จะ โอ ที เอ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็จะสามารถรับชมได้ครบทุกช่องนะครับ สำหรับยี่ห้ออื่นก็ Firmware ยี่ห้ออื่นก็คล้ายๆกันนะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้า pop-up ตัวนี้นะครับ ตัวล่าสุดแล้วครับ ของ ติ๊ก Platform นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง ติ๊ก Platform ideasat thaisat ไว้ด้วยนะครับ จะขึ้นเป็นหน้านี้นะครับ ขึ้นศูนย์ศูนย์ตอนนี้ก็จะสามารถรับชมได้นะครับ ลองเช็คดูนะครับ ได้หมดแล้วนะครับ ก็จะดูได้หมดแล้วนะครับ Workpoint ครับผม ดูได้หมดแล้วนะครับ ช่องโมโน เอ็ม คอต ช่องวันนะครับ ไทยรัฐ ช่องสาม ช่องอมรินทร์นะครับ ช่องเจ็ด ภาพจะเป็นภาพ standard นะครับ จะไม่ชัดสู้ระบบ เอช ดี นะครับ ก็สามารถรับชมได้ครบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับช่าง ส่วนลูกค้าทั่วไปก็ติดต่อช่างใกล้บ้านให้ทำการแก้ไขปัญหาให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องให้กดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ